ช่อง Scary ผี ก่อนจะไปรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
เรื่องอยู่ด้วยกันทั้งคืน เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2530 คุณศักดิ์ได้ไปพากย์หนังที่โรงหนังพูนผลรามา ในจังหวัดระนองซึ่งในสมัยนั้นจะใช้วิธีการพากย์หนังกันสดๆ ในโรงหนังเลยไปถึงช่วงเวลาประมาณบ่ายโมง ก็ได้เข้าไปเปิดห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งได้ห้องพักบนชั้น 5 จังหวะที่คุณศักดิ์เปิดห้องเข้าไป คุณศักดิ์มีความรู้สึกว่าเหมือนเบียดใครบางคนเข้าไป เหมือนมีใครมายืนบังอยู่แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไร คุณศักดิ์วางของแล้วก็เข้าไปอาบน้ำ ในระหว่างที่กำลังอาบน้ำคุณศักดิ์มีความรู้สึกว่า เหมือนมีใครอยู่ในห้องนอนก็เลยลองเปิดประตูห้องน้ำออกมาดูสองสามครั้ง ก็ไม่เจออะไรจนอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแต่งตัวเตรียมจะไปโรงหนัง เวลาประมาณ6 โมงเย็นคุณศักดิ์เดินออกนอกห้องแล้วปิดประตูและล็อกห้อง แต่ในระหว่างที่กำลังล็อกห้องมีความรู้สึกว่าเหมือนมีคนอยู่ข้างในห้อง ก็เลยเปิดเข้าไปดูแล้วเห็นเหมือนเป็นเงาวูบผ่านหน้าคุณศักดิ์ออกมานอกห้อง คุณศักดิ์มีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะดีแล้ว แต่ก็ไม่อยากคิดอะไรมากก็เลยปิดประตูล็อกตามเดิม แล้วหันไปทางซ้ายมือเพื่อที่จะเดินลงบันได แต่มีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ที่บันไดแล้วมองมาที่คุณศักดิ์ คุณศักดิ์ก็ยิ้มให้แต่เขาก็ไม่ยิ้มตอบคุณศักดิ์ก็เลยเดินลงบันไดไป แล้วหันกลับมามองอีกทีปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นหายไปแล้วมองหาจนทั่วแต่ก็ไม่เจอ คุณศักดิ์ก็เลยหันกลับแล้วเดินลงบันไดต่อ แต่แล้วก็ได้ยินเสียงคนไขประตูห้องแล้วเปิดประตู คุณศักดิ์หันกลับไปมองก็เห็นผู้ชายคนนั้นเดินเข้าไปในห้องแล้วปิดประตู คุณศักดิ์ก็เลยเดินลงจนไปถึงข้างล่างแล้วก็นึกขึ้นได้ว่า ห้องที่ผู้ชายคนนั้นเข้าไปมันเป็นห้องของเรานี่หว่า คุณศักดิ์เลยรีบเดินกลับขึ้นไปเพราะกลัวว่าจะเป็นขโมย พอถึงหน้าห้องก็ไขประตูแล้วถีบประตูเข้าไป ปรากฏว่าภายในห้องไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเหมือนเดิม คุณศักดิ์ก็เลยเดินไปถามที่เคาน์เตอร์ด้านล่างว่า กุญแจห้องนี้มันมีกี่ดอกแล้วห้องนี้มันเคยมีอะไรหรือเปล่า พนักงานก็ได้แค่ตอบว่า ไม่มีอะไร ก่อนที่คุณศักดิ์กำลังคุยกับพนักงานอยู่ คุณศักดิ์ก็เห็นผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โซฟา ซึ่งผู้ชายคนนั้นเป็นคนเดียวกันกับที่เจอตรงบันไดคุณศักดิ์ก็เลยคิดในใจว่า อ้อแล้วไป คุณศักดิ์เลยรีบไปทำงานพอไปถึงโรงหนัง คุณศักดิ์มีความรู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเกาะหลังมา ตั้งแต่ที่ออกมาจากโรงแรมเวลาเดินมันเหมือนมีคนกระชาก แล้วมีความรู้สึกหนักๆ คุณศักดิ์ไม่อยากคิดอะไรมาก เพราะต้องรีบไปทำงาน แต่พอคุณศักดิ์เดินไปไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ก่อนจะเข้าโรงหนัง ความรู้สึกมันก็กลับมาเป็นปกติไม่รู้สึกอะไรแล้วจนภาคหนังจบ ทุกอย่างเป็นปกติเรียบร้อยคุณศักดิ์ก็เดินทางกลับที่พัก ในระหว่างที่เดินทางกลับก็มีความรู้สึกว่าหนักที่ไหล่ทั้งสองข้างอีกแล้ว ก็คิดในใจว่าสงสัยจะไม่สบาย พอถึงโรงแรมประมาณ 4 ทุ่มเดินเข้ามาก็เจอผู้ชายคนนั้นอีกแล้ว คนที่เคยเจอตรงบันไดชายคนนั้นนั่งอยู่ที่โซฟาตัวเดิมชุดเดิม แล้วมองมาที่คุณศักดิ์คุณศักดิ์ก็เดินขึ้นบันไดไป แต่ระหว่างที่กำลังเดินขึ้นบันไดนั้นคุณศักดิ์เหลือบหันกลับไปมอง ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็ยังมองมาที่คุณศักดิ์และเหมือนจะพยายามมองตามตลอด จนขึ้นมาถึงชั้น 5ความรู้สึกหนักที่หัวไหล่ก็ยังไม่หายไป คุณศักดิ์คิดว่าแบบนี้มันไม่ค่อยดีแล้ว ก็เลยหยุดยืนอยู่ตรงชานพักบันไดแล้วนึกในใจว่า ถ้าไม่ใช่อุปทานถ้าเป็นเรื่องจริงหรือที่นี่มันจะมีอะไรจริง ๆ ถ้าคิดว่าจะมาขอส่วนบุญอะไรที่เคยทำไว้ก็ขออุทิศให้ แล้วถ้ามีอะไรก็มาบอกกันดีๆ ก็แล้วกัน สักพักคุณศักดิ์ก็รู้สึกว่าดีขึ้นไม่รู้สึกว่าหนักที่ไหล่แล้ว ก็คิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปทำบุญให้แล้วก็เข้าห้องไปและเข้านอนปกติ ตื่นเช้าขึ้นมาในขณะที่สติยังเหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่น มันเหมือนกับว่าผู้ชายคนนั้นมายืนก้มหน้าอยู่ที่ปลายเท้าของคุณศักดิ์ ผู้ชายคนที่เห็นตรงบันไดและโซฟาข้างล่าง คุณศักดิ์ก็ถามออกไปว่า มีอะไรเหรอ เขาตอบกลับมาสองคำว่า ช่วยด้วยแล้วร่างนั้นก็หายไป คุณศักดิ์ลุกขึ้นมานั่งคิดว่ามันคือฝันหรือเรื่องจริง แล้วก็ลุกขึ้นไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จก็แต่งตัวแล้วมานั่งสวมถุงเท้าบนเตียง จากนั้นก็ควานมือลงไปใต้เตียงเพื่อหารองเท้า พอจับรองเท้าได้คุณศักดิ์ก็ดึงออกมาแต่มันดึงไม่ออกไม่รู้มันติดอะไรคุณศักดิ์ก็เลยยกเตียงขึ้น พอยกเตียงขึ้นภาพที่เห็นตรงหน้าทำเอาคุณศักดิ์แบบช็อก เพราะปรากฏว่ามีศพอยู่ใต้เตียง มันเป็นศพของผู้ชายคนนั้น คนที่เจอที่หน้าห้องและตรงโซฟาด้านล่าง กลายเป็นว่าคุณศักดิ์ได้นอนอยู่กับศพทั้งคืน โดยที่ไม่มีแม้แต่กลิ่นให้ได้รับรู้เลย เหมือนศพเพิ่งตายใหม่ๆ คุณศักดิ์ก็เลยโทรลงไปข้างล่างพนักงานก็ขึ้นมาดูแล้วก็แจ้งตำรวจ ศพนั้นเป็นศพของชาวพม่าและตามประวัติที่สืบทราบมา โรงแรมแห่งนี้เมื่อก่อนชาวพม่าถูกฆ่าตายบ่อยมากจนคนแถวนั้นชินกันหมดแล้ว คุณศักดิ์ได้ข้อมูลมาภายหลังว่า ผู้ที่ตายเป็นคนพม่าที่เข้ามาขายเพชรขายพลอยแล้วถูกลวงมาฆ่า แล้วยัดศพไว้ใต้เตียงโดยที่ข้างๆศพเหมือนมีผงอะไรสักอย่างสีดำๆโรยอยู่รอบๆ ซึ่งอาจจะเป็นดินประสิวเสมือนเป็นการสะกดวิญญาณไว้ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด
เชอรี่ผี ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ